สวัสดีครับ a l l ่า a n c e จีเน่มาตราแม่โกกซาตเตลีลาจอมอาชีวะนะเลยเซเดชเและจิจยาวมาตราแม่โกกเนาะมาตราแม่โกกเนาะมาตราโกกหรือตัวสะกดแม่โกกคือคำที่มีกกสะกดหรือตัวอื่นที่มีเสียงเหมือนกกสะกด ได้แก่ตัวขคคเนาะဒီမှာဆိုရဲ့ခခคควายคระฆังเนาะมาตราแม่กบโสราปาลเนาะมาตราแม่กบโสราที่กไก่ญเนี่ยตระหลาปาวดากบมาตราแม่กบเราเข้าบ่ได้เนาะပြီးလို့စီးနောက်တစ်လောက်ကဒီမှာขไข่คควายคระคาเนาะ ဒီသောလောကဘီနေတရလာပေါလုံးစီရယ်ကောไก่เปอะอัตทเวมาဖြည့်ပါရယ်เนาะဒါကသူ့ရဲ့အမိပေါ့เนาะဒီမှာဆိုရင်သူ့မှာခလဲတော့ရရှိတယ်เนาะဒါကနားလည်အောင်ပြပြတာဖြစ်ပါရယ်เนาะဒီသောလောကဘီနေတရလာပေါလုံးစီရယ်ကောไก่เปอะอัตထွယ်မှာဖြည့်ပါရယ်เนาะโอเคဒီမှာစာလုံးပေါင်းကြည့်ကြရအောင်คออะกะเนาะဒီคออะกะกอไก่ สระปอลอสีสระเปรลูกบ่นาะဒီမှာဆိ happy, ုရေဒီမဟာနတကဖြသ oui, ွားတယ်นากออะกอกากากเนาะกออะกอกากกากเนဒီလိုစิဒီမှာจออาจากอไก่ลา l a p a สีเอจากจออกอจากจออากอจากจาก load train มาဖြည့်ပါတယ်เนาะ velocity . e g กไก่ล่ะ velocity . e กจิกจิจอจออิกจิกจิก load train มาဖြည့်ပါတယ်เนาะโอเคဒီมาဆိုရဲ့ p e p เนาะกไก่ล่ะ velocity p e กปีกปีก load train มาဖြည့်ပါတယ်เนาะ กอีกปีกปีกเราใช้มาพิเศษไปเลยทีมานอื่อกออกกักกกกออกกักกกจากจออากอจากจากจีจออีกอจีจีปีกปออีกอปีก ปีลดทอนมาบี่ยวแร์เนาะโอเคเซเลบ์วิจิจัยอ๋อทีมาโซเย่ดึกเนาะดออึกอดึกดึกดออึกอดึกดึกคึกคออึกอคึกคึกคออึกอคึกคึกลูกลออูกอลูก ลูกลอกอ,ลกลกอ,อ,อูกลูกลูกเอกออเอกอเอกเอกออเอกอเอกเอกลดทวามอับชื้ไปเลยเนาะโอเคไปดูนะรกคาราจิจายาดึกดออ,อึกอดึกดึกคึกคออึอ กคือคือลูกลออูกลูกลูกเอกออเอกอเอกเอกลดทอนมาภิเศษบาดเนาะโอเคเราลองจำใจออกติมาซอเยเคขอเอกอแขกแขกขอเอกอแขกแขกลดทอนมาเนาะ พิโลเสียบ,กบ,บ,กบ,กบวกบอัวกอบวกบวกบอัวกอบวกบวกเรียกรอเอกอเรียกเรียกรอเอกเรียกเรียอกรกโกโกรโกกเนาะที่มาโซเย่โกโอสระโอเนาะโกโอ កកកណបួងទីមកស ويه សរអ៊ូណៃប៉ថារិណូខេកខខអេកកខេកបូកបអ៊វកបូកបូករៀតរអ៊ីករៀតរៀតកគោកអុកកគោគោលុតត្រូវមកភាបដែរណូអូខេ ยใจอ๋อติมาสซเยโลกลอโอกอโลกโลกเชือกชอเอือกกเชือกติมาสระเอือเนาะชอเอือกกเชือกเชือก,อกง,อ,อ,อ,กกงอ,อกงออกงอกงอกงอโอกงอกงอก เลิกทมาสย่รอเอกอกเลิกลดทม,มนะ่เนาะทิมาสยสระเออในปอทาเลยเนาะทิมาสยสระเปลี่ยนลูกบนาะอเอกอกเลิกเลิกลดทอามาบาร์เลยเนาะโลกรอโอกอโลกโลกเชือกช่อเอือกเชื่อกเชือก,อกงอกงออกองอก งอกเลิกลอเออกเลิกเลิกรถถอยมาผิดบาดเนาะโอเคทีนี้ติดแคซ่าแล้วติดหล่อบาบะดีอัจฉันขันซาหล่อปอพานีนถือโหเนี่ยลิงเกจพาไปบานอกทัพวิดีโอมาเดี๋ยวแล้วส่งจ้ะบายสวัสดีครับ